สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้พามาชม ปั๊มน้ำมันที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่ครับอยู่ที่วัดจันทร์ นะครับอำเภอวัดจันทร์หรืออำเภอกัลยาณิวัฒนา มีต้น อันนี้ต้นอะไรครับต้นนี้ต้นอะไร พวงแสดนะครับพวงแสด มันจะหน้าหนาวมันจะออกดอกสวยมากนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันที่สวยที่สุดในประเทศไทย นี่ครับ วัดจันทร์กัลยา นี่ครับมีปั๊มน้ำมันขาย ปั๊มถังนะฮะปั๊มจริงๆเขาต้องปั๊มเข้าหลอด เป็นปั๊มหลอดนะฮะ และนี่ดอกพวงแสดสุดยอดมากครับ ปั๊มน้ำมันที่สวยสุดในประเทศไทย มีพวงแสด หน้าหนาวเนี่ยครับยิ่งหนาวมากก็จะออกดอกเยอะนะครับแสดงว่าที่อำเภอเนี่ยหนาวมาก โอ้โหสุดยอดครับ ปั๊มน้ำมันที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ